ซอสน้ำมันหอยเนี่ยให้มีความเหนียวนิดนึงท่านผู้ชม จะเหนียวกว่าน้ำราดหน้านะครับ เร่งไฟนะครับให้แป้งมันเราสุกเลยนะฮะ ถ้าแป้งมันเราไม่สุกเนี่ยน้ำซอสเนี่ยจะขุ่นนะฮะท่านผู้ชมต้องให้แป้งมันสุกได้ที่เลยนะครับ ให้ความเหนียว ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมอยากให้ สีแบบเข้มขึ้นใช้เป็นซีอิ๊วดำนะฮะท่านผู้ชม ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดนึง นี่นะครับ ตบท้ายด้วยน้ำมันงานะฮะท่านผู้ชมประมาณ หนึ่งช้อนชา ประมาณนี้นะครับลงไปครับเพิ่มความหอมรวมถึงความเงาของตัวซอสนะครับเคี่ยวซ้ำหนึ่งครับ เท่านี้ซอสน้ำมันหอยของเราก็ได้แล้วนะฮะราดซอสลงไปครับ นี่นะฮะ ให้ซอสเนี่ยฉ่ำๆเลยนะฮะท่านผู้ชมอร่อยมาก โรยเป็นกระเทียมเจียว นิดนึงนะครับ จะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้นะฮะกระเทียมเจียวเนี่ยแต่ว่าแบบดั้งเดิมของจริงเนี่ยเขาจะไม่โรยกระเทียมนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับสำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้ ผักฮ่องเต้ราดซอสน้ำมันหอย ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทานดูจะเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคะน้าฮ่องกงคะน้าธรรมดาก็ได้หรือจะเป็นบรอกโคลีหรือผักอื่นที่ตามชอบนะฮะก็ฝากลองเอาไปทานดูนะครับ